ลองนึกภาพตามนะคะ ภาพที่มันดูขัดกันสุดๆเลย
ครับ
ภาพหนึ่งคือความสงบนิ่งของการทำสมาธิ ศาสตร์โบราณที่เป้าหมายคือการปล่อยวาง
อืม
แต่พอเอาภาพนี้ไปวางข้างๆ โลกของ Wall Street ที่ทุกวินาทีคือความกดดัน การแข่งขัน แล้วก็การตัดสินใจที่แบบเดิมพันด้วยเงินมหาศาล
ครับนึกภาพออกเลย
มันก็เกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าสองอย่างนี้มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
แต่ที่น่าแปลกคือมันอยู่ด้วยกันได้จริง ๆ ครับ คนอย่างเรดาลิโอหรือพอลทูโดโจนส์พวกเขาใช้การทำสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงานเลยนะ
น่าสนใจมากค่ะ เขาใช้ความสงบไปหลับคมดาบในสนามรบที่ดุเดือดที่สุดแบบนั้นได้ยังไง
ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นที่น่าทึ่งของการเจาะลึกของเราวันนี้เลยครับ ความขัดแย้งที่ว่านี้ถูกสำรวจอย่างละเอียดในหนังสือที่เราจะคุยกัน
ค่ะ
ชื่อ The Science of Meditation เขียนโดย Daniel Goleman และ Richard J. Davidson
อ๋อ สองคนนี้เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงด้านจิตวิทยาอยู่แล้วด้วย
ใช่เลยครับ และจุดเด่นของเล่มนี้เลยนะ คือมันไม่ได้พูดลอยๆ แบบเน้นความเชื่ออย่างเดียว แต่เอาวิทยาศาสตร์จ๋าๆมาจับเลยครับ
มีงานวิจัยรองรับว่างั้นเถอะคะ
เพียบเลยครับ มีงานวิจัยที่ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี เพื่อจะตอบคำถามว่าการปฏิบัติโบราณนี้มันส่งผลอะไรกับสมองและร่างกายของเรากันแน่
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็ชัดเจนเลย คือการเดินทางจากความสงสัยไปสู่ความเข้าใจ เราจะมาดูกันว่าวิทยาศาสตร์มีคำตอบอะไรให้บ้าง
ครับผม
ประโยชน์ที่ได้มันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญที่สุดที่น่าสนใจมากคือไอเดียที่ว่าเราอาจใช้สมาธิในทางที่ผิดได้
อืม ประเด็นนี้สำคัญมาก
มันมีด้านมืดหรือกับดักอะไรซ่อนอยู่ในการเดินทางเพื่อค้นหาความสงบนี้จริงหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่หนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญมากเลยครับ เพราะมันไม่ได้นำเสนอแต่ภาพสวยหรูด้านเดียว
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่ความขัดแย้งใจกลางเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
หนังสือบอกว่าเป้าหมายของการทำสมาธิคือการเข้าถึงความว่าง เพื่อให้เสียงในหัวที่มันวุ่นวายเนี่ยเงียบลงแต่กลับชี้ให้เห็นว่าผู้ฝึกอาจจะเสพติดความรู้สึกดีที่ได้จากการทำสมาธิซะเอง
ครับ
เดี๋ยวนะคะ มันฟังดูย้อนแย้งมากๆเลย
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าเราพยายามจะปล่อยวาง แต่กลับไปยึดติดกับการปล่อยวางซะงั้น
ใช่เลยครับ หนังสือเรียกสิ่งนี้ว่า situational irony หรือสถานการณ์ที่น่าขัน
สถานการณ์ที่น่าขัน
ครับ ในทางปฏิบัติมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย ลองนึกถึงคนไปออกกำลังกายสิครับ
ค่ะ
แรก ๆ ก็ไปเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอทำไปเรื่อยๆ จะรู้สึกดีมากจากสารเอนดอร์ฟินที่หลั่งออกมา
จริงค่ะ รู้สึกดีมาก
จนวันไหนไม่ได้ไปจะหงุดหงิด กลายเป็นว่าเรายึดติดกับความรู้สึกดีที่ได้จากการออกกำลังกายไปแล้ว
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ
กรณีของการทำสมาธิก็คล้ายกันเลย คือเราอาจจะเริ่มวิ่งไล่ตามความรู้สึกสงบ หรือประสบการณ์พิเศษทางจิต
อืม
จนมันกลายเป็นความเครียดอีกรูปแบบหนึ่งโดยไม่รู้ตัว แทนที่จะเป็นการสังเกตและยอมรับความเป็นจริง กลับกลายเป็นการแสวงหาความรู้สึกที่พอใจ
เป็นการปฏิบัติเพื่อเสพความรู้สึกบางอย่าง
ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งในหนังสือมีตัวอย่างที่จับต้องได้มากกว่านั้นอีก คือการนำประโยชน์ของสมาธิไปใช้ในทางที่ทำให้จิตใจซุกซนยิ่งขึ้น หรือ even more naughty
<laughs> ครับ
ดิฉันสนใจคำนี้มากเลย มันหมายความว่ายังไงคะ ซุกซนยิ่งขึ้นเนี่ย
มันคือการที่เราเอาทักษะที่ได้จากการฝึกสติอย่างเช่น ความสามารถในการจดจ่อ หรือความนิ่งทางอารมณ์
ค่ะ
ไปใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายทางวัตถุอย่างเดียวเลย ลองนึกภาพนักเทรดหุ้นที่ใช้สติเพื่อที่จะจดจ่อกับการหาเงินได้มากขึ้น
อ่ะฮะ
หรือนักเจรจาที่ใช้ความนิ่งเพื่อควบคุมสถานการณ์ และก็เอ่อเอาเปรียบคู่ต่อสู้
ถามว่าผิดไหมก็คงไม่ผิด
ไม่ผิดครับ แต่หนังสือชี้ให้เห็นว่า นี่คือการใช้เครื่องมือที่ทรงพลังนี้อยู่ในหอคอยงาช้างแห่งความโลภ
อืม คำแรงมาก
ครับ คือมันไม่ได้นำไปสู่การปลดปล่อยจากความทุกข์อย่างที่ควรจะเป็นเลย มันกลายเป็นแค่เครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพหรือ productivity tool เท่านั้นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการลับมีดให้คมกริบ แต่แทนที่จะเอาไปใช้แกะสลักงานศิลปะ กลับเอาไปใช้ในทางที่อาจจะไม่ได้สร้างสรรค์เสมอไป
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ
ทีนี้สำหรับคนฟังที่อาจจะยังสงสัยว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันพิสูจน์ได้จริง ๆ หรอ หรือเป็นแค่ความรู้สึกไปเอง หนังสือเล่มนี้มีอะไรมาอธิบายให้คนกลุ่มนี้ฟังบ้างคะ
โอ้โห นี่คือจุดแข็งที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยครับ เขาไม่ได้บอกให้เชื่อ
แต่ให้ดูหลักฐาน
ใช่ครับ เขาแสดงหลักฐานผ่านกลไกการทำงานของสมอง หนังสือจะพาเราไปทัวร์สมองสามส่วนที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้เลย
เพื่อให้เห็นว่าการทำสมาธิมันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ
ครับ แต่เป็นการออกกำลังกายให้สมองอย่างเป็นรูปธรรม
น่าสนใจมากค่ะ แล้วสมองสามส่วนที่ว่ามีอะไรบ้าง แล้วมันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงคะ
ส่วนแรกที่มักจะถูกพูดถึงบ่อยที่สุดคืออะมิกดาลา
แอมิกดาลา
ครับ ลองนึกภาพว่ามันคือยามขี้ตกใจของสมอง
ยามขี้ตกใจ
<laughs> คอยสแกนหาสิ่งที่เป็นอันตราย แล้วกดปุ่มสัญญาณเตือนภัยทำให้เรารู้สึกกลัว วิตกกังวลหรือเครียด
ค่ะ
งานวิจัยในหนังสือแสดงให้เห็นว่าการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ยามคนนี้สงบลงได้
อ๋อ
คือเขายังทำหน้าที่ของเขานะครับ แต่จะไม่ตื่นตูมกับทุกเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆอีกต่อไป
เดี๋ยวนะคะ พอพูดว่าลดการทำงานของอะมิกดาลาฟังดูดีมากเลย แต่ในชีวิตจริงมันหมายความว่าเราจะกลายเป็นคนเฉื่อยชา ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือเปล่าคะ มันมีข้อเสียไหม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลย
ค่ะ
การที่อะมิกดาลาสงบลง ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รู้สึกอะไร แต่หมายความว่าเราจะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำได้ง่าย
อื ม
ซึ่งมันจะส่งผลต่อไปยังส่วนที่ สอง ครับ คือระบบลิมบิก limbic system ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ควบคุมอารมณ์และแรงจูงใจโดยรวม
ค่ะ
พอยามขี้ตกใจไม่ส่งเสียงโวยวายตลอดเวลา ระบบอารมณ์โดยรวมของเราก็จะผ่อนคลายและสมดุลมากขึ้น
อ๋อ มันทำงานเชื่อมกัน
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด มันเปิดโอกาสให้ส่วนที่ สาม
ส่วนที่ สาม
คือสมองส่วนหน้า prefrontal cortex ซึ่งเปรียบเหมือน ซี อี โอ ของสมอง ได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงแล้วค่ะ คือพอยามไม่โวยวาย ซี อี โอ ก็ทำงานสะดวก
ถูกต้องเลยครับ เมื่อ ซี อี โอ ไม่ต้องคอยวิ่งวุ่น แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดจากยามขี้ตกใจตลอดเวลา
ค่ะ
เขาก็จะมีเวลาและทรัพยากรในการคิดวิเคราะห์ วางแผน และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมากขึ้น
ทำให้เราควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น
ใช่ครับ ไม่ทำอะไรตามอารมณ์ชั่ววูบ สรุปง่ายๆก็คือ การทำสมาธิช่วยปรับสมดุลให้ทีมงานในสมองของเราทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ
สุดยอดเลยค่ะ การอธิบายแบบนี้ทำให้เห็นเลยว่า จิตใจที่เราเคยคิดว่าเป็นก้อนเดียวที่จับต้องไม่ได้
อืม
จริงๆ แล้วมันคือกลุ่มของกระบวนการที่เราสามารถเข้าไปสังเกตแล้วก็ฝึกฝนได้
ครับผม วิปัสสนาเป็นพิเศษเลย
วิปัสสนา
ครับ ซึ่งเป็นศาสตร์โบราณจากอินเดีย คำว่าวิปัสสนาในภาษาบาลี แปลตรงๆว่าการเห็นแจ้งหรือ insight
การเห็นแจ้ง
คือการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงของมัน ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็น
ในหนังสือมีคำเปรียบเลยที่ดิฉันว่ามันเท่มากเลยเขาบอกว่าการเข้าคอร์สวิปัสสนาแบบเข้มข้นเนี่ยเหมือนกับการฝึกสติแบบติดสเตียรอยด์
Mindfulness on steroids
ใช่ครับเขาใช้คำนั้นเลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เพราะมันไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาวันละ สิบถึงยี่สิบ นาที แต่เป็นการฝึกสังเกตจิตใจตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเป็นเวลาหลายวัน
โอ้โห
ผมเคยลองเข้าคอร์สเงียบ สาม วัน วันแรกนี่แทบจะเป็นบ้าเลยครับ ความคิดในหัวมันดังกว่าปกติเป็น สิบ เท่า
จริงเหรอคะ จริงครับ ซึ่งมันก็ตรงกับที่หนังสือบอกเลยว่า เราจะเริ่มเห็นความฟุ้งซ่านของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
แล้วผลลัพธ์ที่ได้จากการฝึกแบบติดสเตียรอยด์นี่คืออะไรคะ มันทำให้เราได้พลังพิเศษอะไรขึ้นมา
พลังพิเศษที่ได้มาก็คือสิ่งที่หนังสือเรียกว่า ความตื่นตัวขั้นสูงแบบไม่ตอบโต้ non-reactive hyper alertness ครับ
ฟังดูซับซ้อนจังเลยอะค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบไม่ง่ายก็เหมือนกับการที่เราไปนั่งอยู่ริมแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว
ค่ะ
แม่น้ำสายนั้นคือกระแสความคิดและอารมณ์ของเราที่เกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
ปกติแล้วเรามักจะกระโดดลงไปในแม่น้ำนั้น ปล่อยให้มันพัดเราไป หรือพยายามว่ายทวนน้ำ
ใช่เลยค่ะ จมไปกับมันเลย
แต่การฝึกวิปัสสนาคือการสอนให้เราแค่นั่งอยู่บนฝั่ง แล้วมองดูทุกอย่างที่ลอยผ่านไป
แค่มองดู
ครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดดี ความคิดร้าย ความสุข ความเศร้า เราแค่รับรู้ว่ามันผ่านมา แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป โดยไม่กระโจนลงไปเล่นกับมัน ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และเมื่อเราทำแบบนี้ได้บ่อยขึ้น สิ่งที่ตามมาคือความชัดเจนทั้งจิตใจ และความสมดุลทางอารมณ์
ค่ะ
เราจะเริ่มเห็นว่า ความคิดก็เป็นแค่ความคิด มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา
อืม
แต่หนังสือก็ย้ำนะครับว่า ไม่ว่าจะฝึกด้วยวิธีไหน เป้าหมายสูงสุดก็ยังคงเหมือนกัน คือการมีจิตที่ตื่นและรู้ตัวอยู่เสมอ alert and awake mind
โอเคค่ะ เราเห็นภาพตั้งแต่ความย้อนแย้งที่น่าสนใจหลักการทำงานของสมอง ไปจนถึงวิธีการปฏิบัติแล้ว
ครับ
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ แล้วทั้งหมดนี้มันให้ผลลัพธ์อะไรในชีวิตจริงบ้าง ซึ่งหนังสือก็ได้สรุปการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญไว้ สี่ ข้อด้วยกัน
ใช่ครับ เป็นเหมือนสี่เสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตเราให้มั่นคงขึ้น
ค่ะ
ข้อแรกคือ การตอบสนองต่อสิ่งรบกวนที่ดีขึ้น
Improved responses to disturbance.
อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
พูดง่ายๆคือเราจะมีกันชนทางอารมณ์ที่หนาขึ้น กันชนทางอารมณ์
ครับ เมื่อมีเรื่องไม่คาดฝัน หรือเรื่องเครียดๆเข้ามากระทบ เราจะไม่แกว่งหรือพังลงง่าย
อ๋อ
ๆ มันจะมีช่องว่างเล็กๆ ระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนองของเราทำให้เรามีเวลาเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกไปทันที
ข้อนี้น่าจะสำคัญมากสำหรับคนทำงานในยุคนี้เลยนะคะ ที่เราต้องเจอเรื่องกวนใจตลอดทั้งวัน การมีกันชนทางอารมณ์หนาขึ้นนี่เหมือนได้เกราะป้องกันความหัวร้อนเลย
ใช่เลยครับ ต่อมาข้อที่ สอง คือความเมตตากรุณา และความเห็นอกเห็นใจที่เพิ่มขึ้น Heightened compassion and empathy
อืม
การฝึกสติช่วยให้เราเข้าใจสภาวะภายในของตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราก็จะเริ่มเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้นเช่นกัน
ค่ะ
แต่มีประโยคหนึ่งในหนังสือที่เฉียบคมมาก เขาบอกว่า คนแรกที่ได้รับประโยชน์จากความเมตตา ก็คือคนที่รู้สึกถึงความเมตตานั่นเอง
โห ประโยคนี้ฟังดูสวยงามนะคะ แต่บางทีมันก็ทำยากนะเวลาเราโกรธใครมากๆ การจะไปรู้สึกเมตตานี่แทบเป็นไปไม่ได้เลย
จริงครับ
หนังสือมีคำแนะนำไหมคะว่าจะเริ่มจากตรงไหน
มีครับ เขาแนะนำว่าไม่ต้องเริ่มจากคนที่เราโกรธ
อ๋อเหรอคะ
แต่ให้เริ่มจากตัวเองก่อน ฝึกส่งความรู้สึกดีๆ ให้ตัวเอง
ค่ะ
จากนั้นค่อยๆ ขยายวงออกไป ให้คนที่เรารัก สัตว์เลี้ยง หรือคนที่เรานับถือ แล้วค่อยๆ ขยายไปสู่คนที่เราไม่รู้จัก
และท้ายที่สุด
คือคนที่เราไม่ชอบครับ กระบวนการนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้อีกฝ่ายได้ประโยชน์นะ
แต่เพื่อปลดปล่อยใจเราเอง
ใช่ครับ เพื่อปลดปล่อยใจเราเองจากความทุกข์ที่เกิดจากความโกรธและความเกลียดชัง เพราะความรู้สึกเมตตานั้นช่วยลดความเครียดและสร้างความรู้สึกดีๆ ในสมองของเราก่อนเป็นอันดับแรก
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการฝึกฝนเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองเป็นหลัก มาถึงข้อที่ สาม กันเลยค่ะ
ข้อที่ สาม คือ วงจรของความใส่ใจที่ถูกขัดเกลา Refine Attention Circuitry หรือก็คือเราจะมีสมาธิจดจ่อได้ดีขึ้นและนานขึ้น
อันนี้ก็สำคัญมาก
ในโลกที่ทุกอย่างพยายามจะดึงความสนใจจากเราไปตลอดเวลา ความสามารถในการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถือเป็นพลังวิเศษอย่างหนึ่งเลย
ค่ะ
การทำสมาธิก็เหมือนการพากล้ามเนื้อสมาธิของเราไปเข้ายิม ให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
แต่ตรงนี้ก็มีด้านมืดที่เราคุยกันไว้ตอนต้นซ่อนอยู่เหมือนกันนะ
น่าสนใจค่ะ มันเชื่อมโยงกับด้านมืดอย่างไรคะ
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเรามีสมาธิที่ดีเยี่ยม จดจ่อได้อย่างเฉียบคม แต่ขาดซึ่งความเมตตากรุณาในข้อ สอง
อ๋อ
เราก็อาจจะใช้ความสามารถในการจดจ่อนั้น ไปกับการวางแผนเพื่อเอาเปรียบคนอื่น หรือทำร้ายคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
จริงด้วย
นี่คือจุดที่หนังสือเตือนไว้ครับ ว่าการพัฒนาทักษะทางจิตเหล่านี้จำเป็นต้องมาพร้อมกับการพัฒนาคุณธรรมควบคู่กันไปเสมอ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นดาบสองคมได้
เป็นการเชื่อมโยงที่ทรงพลังมากค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือ ความเข้าใจในตนเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
A deeper understanding of the self.
ค่ะ เมื่อเราใช้เวลาอยู่กับการสังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เราจะเหมือนได้อ่านคู่มือการใช้งานของตัวเอง
อ่านคู่มือของตัวเอง
ครับ เราจะเริ่มเห็นรูปแบบพฤติกรรม เห็นที่มาที่ไปของอารมณ์ต่างๆ และรู้จักตัวเองในมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่เปลือกนอก ซึ่งนำไปสู่การยอมรับและพัฒนาตนเองได้ตรงจุดมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงสี่อย่างนี้มันครอบคลุมชีวิตแทบทุกด้านเลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ ในหนังสือ ที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก อย่างประโยคที่ว่า จิตที่ล่องลอยคือจิตที่ไม่มีความสุข A wandering mind is an unhappy one.
ประโยคนี้คมมากครับ
มันจริงมากเลยค่ะ เวลาที่เราใจลอย คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อย มักจะเป็นช่วงที่เราไม่มีความสุขนัก การดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันจึงสำคัญมาก
ใช่ครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งในหนังสือที่บอกว่า การรับรู้ awareness นั้นอยู่เหนือสภาวะทางอารมณ์
อยู่เหนืออารมณ์
ครับ ไม่ว่าเราจะสุข ทุกข์ โกรธ หรือเฉยๆ มันจะมีผู้รู้หรือการรับรู้ที่คอยสังเกตการอารมณ์เหล่านั้นอยู่เบื้องหลังเสมอ
อืม
การตระหนักถึงผู้รู้คนนี้ทำให้เราไม่จมไปกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง และที่ล้ำไปกว่านั้น หนังสือยังพูดถึงเรื่องคลื่นสมองด้วย
คลื่นสมอง
ครับ ตั้งแต่คลื่นเดลต้าที่ช้าที่สุดตอนหลับลึก ไปจนถึงคลื่นแกมมาที่เร็วที่สุด ซึ่งพบได้มากในผู้ที่ฝึกสมาธิมาอย่างยาวนาน
แล้วคลื่นแกมมานี่มันพิเศษยังไงคะ
มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หรือช่วงเวลา อ๋อ นั่นเองครับ
การเอาเรื่องคลื่นสมองมาอธิบายยิ่งทำให้ทุกอย่างดูจับต้องได้และเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ
สรุปแล้ววันนี้เราได้เดินทางจากความฉงนสนเท่ที่ว่าคนวอลสตรีทมาทำสมาธิทำไม ไปสู่การเจาะลึกวิทยาศาสตร์เบื้องหลังสมอง
ครับ
ได้ทำความรู้จักกับวิปัสสนาฉบับติดสเตียรอยด์และได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมคือการเปลี่ยนแปลงสี่ด้านที่อาจเกิดขึ้นได้
ถ้าจะให้สรุปคุณค่าที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือการทำหน้าที่เป็นสะพาน
สะพานเชื่อมระหว่าง
ระหว่างภูมิปัญญาตะวันออกที่มีมานับพันปี กับวิทยาศาสตร์ตะวันตกที่เน้นหลักฐานเชิงประจักษ์
ค่ะ
มันทำให้การฝึกสมาธิไม่ใช่เรื่องลี้ลับอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือสากลที่ใครๆ ก็สามารถเข้าถึง และนำไปใช้เพื่อสร้างสมดุลภายใน และบรรเทาความทุกข์ของตัวเองได้
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และเพื่อเป็นการปิดท้าย ดิฉันอยากจะวนกลับไปที่ประเด็นเรื่องความขัดแย้งที่เราคุยกันในช่วงแรกสุด
ครับผม
หนังสือเล่มนี้ได้แสดงให้เราเห็นถึงวิธีการลับคมจิตใจให้เฉียบแหลมและทรงพลังมากขึ้น
อืม
คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ เมื่อจิตใจถูกลับให้คมกริบเหมือนเครื่องมือชิ้นหนึ่งแล้ว เรามีความรับผิดชอบอะไรบ้าง ในการตัดสินใจว่าจะใช้เครื่องมือนั้นอย่างไร
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับ
หากสมาธิสามารถเพิ่มความจดจ่อและความชัดเจนได้จริง เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า พลังที่เพิ่มขึ้นนั้นจะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างความเมตตาและความสมดุล แทนที่จะถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อสนองความทะเยอทะยาน และการสะสมแต่เพียงอย่างเดียว